สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะจะต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะคะ คลิปที่แล้วนี้แค่ สิบห้า นาทีเองนะคะ เป็นคลิปสั้นๆเลยเนาะเพื่อที่จะเราฟังแล้วเราก็จะได้ไม่เบื่อเกินไปนะคะ ในการเรียนวิชาเคมีของครูนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะเป็นแยกย่อยออกมานะคะ ในเรื่องของวิตามินและเกลือแร่ ก่อนอื่นครูจะขออนุญาตทบทวนความรู้เดิมก่อนนะคะ ของคลิปที่แล้วก็คือเรื่องของคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนนะคะคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตที่ครูสอนไปนะคะ ครูบอกแล้วว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะพบในข้าวแป้งและน้ำตาลใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกาย และร่างกายจะดูดไปใช้ได้ก็ต่อเมื่ออยู่ในโมเลกุลที่ย่อยที่สุดก็คืออยู่ในรูปของพวกกลูโคสหรือที่เรียกว่าโมโนแซคคาไรด์นั่นเอง นอกจากนั้นแล้วเมื่อโมโนแซคคาไรด์รวมตัวกันสองตัว อย่างเช่นกลูโคสกับฟรักโตส กลายเป็นซูโครสก็จะเรียกว่าไดแซคคาไรด์ และถ้ากลูโคสเยอะๆมากๆนะคะ ได้แก่พวกแป้งต่างๆ ใช่ไหมคะ ที่เป็นโมเลกุลใหญ่เนี่ยต้องเกิดการย่อยด้วยเอนไซม์ก่อนพวกเนี้ยเขาจะเรียกว่าโพลีแซคคาไรด์ ใครตามไม่ทันสามารถกลับไปดูได้ที่ อี พี หนึ่ง นะคะ ในเรื่องของคาร์โบไฮเดรตนะคะ ต่อมาค่ะ โปรตีน ทบทวนเล็กน้อยนะคะ โปรตีนเกิดจากกรดอะมิโน อ่า โปรตีนพบได้ในไหนคะ โปรตีนพบได้ในไข่ใช่ไหมคะ ในนม ในเนื้อสัตว์พวกนี้นะคะ อ่า ซึ่งครูบอกแล้วว่าเกิดจากกรดอะมิโนใช่ไหมคะ ซึ่งกรดอะมิโนต่อกันด้วยพันธะเพปไทด์ พันธะเพปไทด์ที่ครูพูดถึงมีรูปร่างแบบไหนคะ ซี โอ เอ็น เอช เพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้เลยว่าโปรตีนเนี่ยจะมีทั้งความเป็นกรดและความเป็นเบสนะคะะสิ่งที่แสดงความเป็นกรด ก็คือ ซี โอ โอ เอช หรือที่เรียกว่าอะซิติกนั่นเอง สิ่งที่แสดงถึงความเป็น เบส ก็คือ เอ็น เอช หรือที่เขาเรียกว่า หมู่ อะมิโนนะคะ หมู่ อะมิโนได้แก่อะไรบ้าง เอ็น เอช สอง เอ็น เอช แล้วก็ เอ็น อ่าเดี๋ยวครูทบทวนตรงนี้อีกหนึ่งรอบ แสดงถึงความเป็นกรด อ่าอะซิติกหรือคาร์บอกซิลนะคะ เรียกว่าหมู่คาร์บอกซิล ก็คือ ซี โอ โอ เอช นะแสดงถึงความเป็นกรด แสดงถึงความเป็นเบส อ่า อันนี้คือเนื้อหาสำคัญหลักๆของ อี พี ที่หนึ่งนะคะ ใครยังไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดู อี พี ที่หนึ่งได้นะคะ อ่า ต่อมาค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะพูดต่อถึงในเรื่องของวิตามินนะคะ วิตามินเนี่ยเป็นสารอาหารที่ไม่ได้ให้พลังงาน แต่ช่วยทำให้ระบบต่างๆในร่างกายเนี่ยสามารถทำงานเป็นไปได้อย่างปกติ วิตามินที่เรารู้จักมาจากไหน ผักผลไม้ต่างๆ ใช่ไหมคะ ได้แก่วิตามิน A A ช่วยบำรุงสายตา A ตาชา B C ฟันที่เราท่องมาใช่ไหมคะ ทีนี้เราต้องรู้แล้วว่าวิตามินไหนละลายในน้ำและวิตามินไหนละลายในไขมัน เรามาดูว่าวิตามิน ละลายในน้ำกับไขมันดูได้จากสูตรโครงสร้างดังนี้ค่ะ อ่ะ เริ่มที่วิตามินที่ ละลายในน้ำดูจากอะไรได้บ้าง หนึ่งค่ะ มีพันธะไฮโดรเจนบอนด์เยอะ มีพันธะไฮโดรเจนบอนด์เยอะ แสดงว่าการที่มันเกิดพันธะไฮโดรเจนบอนด์เนี่ย มันสามารถสร้างพันธะกับน้ำได้ น้ำเนี่ยสูตรโมเลกุลเป็น เอช ทู โอ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วพันธะที่เป็นไฮโดรเจนบอนด์ก็จะสร้างกับ เอช ทู โอ ได้ เรามาดูค่ะ ไฮโดรเจนบอนด์เกิดจากอะไรนะคะ ไฮโดรเจนบอนด์เกิดจาก H ต่อกับ F O แล้วก็ N เรามาดูโมเลกุลของวิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี หนึ่ง มีไฮโดรเจนบอนด์กี่ตำแหน่ง หนึ่ง ค่ะ เอ็น เอช สอง เป็นไฮโดรเจนบอนด์แล้วเป็น H ต่อกับ N สอง ค่ะ โอ เอช เป็น H ต่อกับ O เพราะฉะนั้นมีอยู่สองตำแหน่ง จึงสามารถละลายในน้ำได้ เพราะสองตำแหน่งนี้จะไปสร้างพันธะไฮโดรเจนกับน้ำได้นะคะ สอง วิตามินซีค่ะ วิตามินซี มีพันธะไฮโดรเจนบอนด์ถึงสี่ตำแหน่งเลยนะคะ ก็คือไฮโดรเจนต่ออยู่กับ O นั่นเอง เพราะฉะนั้นยิ่งมีเยอะยิ่งละลายน้ำได้ดีนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อมาเรามาดู วิตามินที่ละลายในไขมัน สังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะว่าวิตามินที่ละลายในไขมันจะมีพันธะไฮโดรเจนบอนด์น้อย น้อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็มี การสร้างพันธะ ของไฮโดรคาร์บอน อ่า ถ้าใครยังไม่เข้าใจในเรื่องของไฮโดรคาร์บอน สามารถไปทบทวนได้นะคะ ไฮโดรคาร์บอนเนาะ จะเห็นว่าพันธะไฮโดรคาร์บอนเนี่ยเยอะมากหรือยาวมากนั่นเอง มีการต่อของสายไฮโดรคาร์บอนที่ยาว การต่อของสายไฮโดรคาร์บอนนี้นะคะ การต่อของสายไฮโดรคาร์บอนนี้นะคะบ่งบอกถึงการละลายน้ำไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันจึงไม่ละลายในน้ำนะคะอ่ะนอกจากนี้ สารที่เป็นพันธะไฮโดรเจนบอนด์อันนี้ครูพูดไปแล้วนะคะไฮโดรเจนบอนด์น้อย แล้วก็สารไฮโดรคาร์บอนยาวเหยียดเลย แบบนี้นะคะจะไม่สามารถละลายในน้ำได้ ได้แก่อะไรบ้าง ได้แก่วิตามิน A D E แล้วก็ K นะคะ สี่ตัวนี้นะคะ การที่เรารู้ว่าสิ่งไหนสามารถละลายในน้ำได้ สิ่งไหนละลายในไขมันได้ เขาจึงเรียกว่า Like dissolve like นะคะ อันนี้ก็คือทฤษฎีของ Like dissolve like ก็คืออะไรที่เหมือนกันจะละลายด้วยกันนะคะ คล้ายๆกับคนที่มีเคมีเข้ากันใช่ไหมคะ ก็จะเป็นคู่กันอยู่ด้วยกันได้นั่นเองอ่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูหลักการของ Like dissolve like ที่ครูได้พูดไปเมื่อกี้นะคะ หลักการของ Like dissolve like ที่ครูพูดก็คือ สารที่มีขั้วจะละลายในมีขั้ว และไม่มีขั้วจะละลายในไม่มีขั้ว เข้าใจได้ง่ายๆเลยค่ะ เช่น สารบริเวณนี้นะคะ เป็นสารที่มีขั้ว เพราะฉะนั้นสารที่มีขั้วจะละลายในน้ำได้ เพราะว่าน้ำเป็นยังไงคะ น้ำเป็นพันธะไฮโดรเจนบอนด์ เพราะฉะนั้นน้ำมีขั้วใช่ไหมคะ เมื่อน้ำมีขั้วมันก็จะละลายรวมกันกับน้ำได้ ส่วนตรงนี้นะคะ บริเวณตรงนี้ก็คือพันธะไฮโดรคาร์บอนไม่มีขั้ว การที่มันไม่มีขั้ว มันจึงไม่สามารถที่จะละลายในน้ำได้นะคะ เราลองมาอ่านทฤษฎีไปพร้อมๆกันนะคะ ทฤษฎีของ Like Dissolve Like กล่าวไว้ว่า ตัวถูกละลายที่มีขั้วจะละลายในตัวทำละลายที่มีขั้วที่ครูบอกไป เช่น เอทานอลจะสามารถละลายในน้ำได้ เนื่องจากว่าอะไรคะ มีหมู่ โอ เอช ใช่ไหมคะ เป็นพันธะไฮโดรเจนบอนด์มาสร้างกับน้ำได้ ละลายได้ แต่เอทานอลจะไม่ละลายในเฮกเซน เนื่องจากว่าเฮกเซนไม่มีขั้วอ่าไม่มีขั้วไม่ใช่ไฮโดรเจนบอนด์เห็นไหมคะ ไฮโดรเจนบอนด์ต้องเป็นไฮโดรเจนต่อกับ เอฟ โอ และ เอ็น เท่านั้นนะคะอ่าอันนี้คือหลักการง่ายๆเนาะอ่าหรือหลักการพวกนี้เราก็ใช้ในการผลิตพวกอะไรบ้าง ผงซักฟอกค่ะ น้ำยาล้างจาน โฟมล้างหน้า โดยมีหลักการการทำงานยังไงคะ หลักการการทำงานของมันในผงซักฟอกจะมีทั้งโมเลกุลที่มีขั้วและไม่มีขั้ว หลักการง่ายๆเลยค่ะ เมื่อผงซักฟอกเนี่ย ก็คือบริเวณตรงนี้นะคะ เป็นผงซักฟอกนะคะ นี่ก็คือผงซักฟอกนะคะ ลงไปในน้ำจะมีโมเลกุล หางยาวๆนี้นะคะ เป็นโมเลกุลไม่มีขั้ว อ่า ก็คือเป็นพันธะไฮโดรเจนบอนด์ที่ครูบอกนั่นเอง และโมเลกุลตรงหัวของมันเป็นโมเลกุลมีขั้วก็คือเป็นพันธะไฮโดรเจนบอนด์นั่นเอง ส่วนอันนี้เป็นไฮโดรคาร์บอนนะคะ ที่ครูบอก เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อผงซักฟอก เมื่อผงซักฟอกอันนี้ ถูกนำไปใช้ในการซักผ้า อันนี้คือคราบน้ำมันนะคะ คราบน้ำมันสมมุติวันนี้ครูทำอาหารแล้วน้ำมันติด หรือคราบสกปรกติดในเสื้อผ้าของครู อันนี้คือคราบ คราบสกปรก อันนี้คือคราบสกปรกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราดูกันหลักการทำงานของมันสิคราบสกปรกตรงนี้นะคะ จะถูกล้อมรอบด้วยโมเลกุลไม่มีขั้ว ก็คือถูกล้อมรอบด้วยหาง ถูกต้องไหมคะ หางเนี่ยที่ไม่มีขั้วมันจะไม่สามารถละลายน้ำได้ใช่ไหมคะ จุดสีสีเขียวๆเนี่ยก็คือไฮโดรคาร์บอนเนี่ย มันไม่สามารถละลายน้ำได้ แต่มันจะมาล้อมรอบคราบสกปรกของครู ส่วนตรงบริเวณที่มีขั้ว ก็คือบริเวณที่เป็นพันธะไฮโดรเจนบอนด์เนี่ยค่ะ นางจะไปละลายกับน้ำค่ะ เมื่อนางไปละลายกับน้ำทำให้มันดึงคราบสกปรกนี้เนี่ยออกหลุดออกจากเสื้อผ้าของเราได้นะคะอ่าข้อแรกทำอะไรก่อน เอาตรงบริเวณที่ไม่มีขั้วใช่ไหมคะ ไปล้อมรอบคราบสกปรกใช่ไหมคะ แล้วตรงบริเวณมีขั้วก็จะละลายในน้ำทำให้คราบสกปรกเนี่ยหลุดออกจากเสื้อผ้าของเรา อันนี้ก็คือทฤษฎีของ Like Dissolve Like นะคะ ครูเอามาให้ดูอีกหนึ่งกรณี อันนี้ก็คืออยู่ในหนังสือเรียนของเรานะคะ อาจจะสังเกตง่ายกว่าแบบเมื่อกี้เนาะ แบบเมื่อกี้ครูเอามาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ อ่ะ อันนี้อาจจะมองง่ายกว่าก็คือที่ครูบอก อันนี้นะคะ อ่ะ อธิบายใหม่ อันนี้นะคะ เป็นผงซักฟอกนะคะ ที่ครูบอก ผงซักฟอกประกอบไปด้วยโมเลกุลที่มีขั้วก็คือสีแดง และไม่มีขั้วก็คือสีเหลือง หลักการทำงานของมันเมื่อครูมีคราบ อาจจะเป็นคราบน้ำมันหรือคราบอะไรก็ตามที่สกปรก สิ่งที่ไม่มีขั้วเนี่ยจะมาล้อมรอบคราบน้ำมันของครู มาล้อมรอบคราบน้ำมันของครู แล้วสิ่งที่มีขั้วก็คือเป็นพันธะไฮโดรเจนบอนด์เนี่ยนะคะ นางก็จะไปละลายในน้ำค่ะ ไปละลายในน้ำทำให้คราบสกปรกเนี่ยหลุดออกมานะคะ หรือที่เขาเรียกว่าการเกิดไมเซลนั่นเองนะคะอันนี้ง่ายๆคราบสกปรกก็จะหลุดออกไปเนาะ อันนี้ก็คือในเรื่องของวิตามินนะคะ ที่เราต้องเรียน เราสามารถรู้ได้ว่าวิตามินไหนสามารถละลายน้ำได้และวิตามินไหนละลายในไขมันได้นะคะ ครูจะขออนุญาตยกตัวอย่างอีกนิดนึงเนาะ เพื่อให้เราดูได้ง่ายๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าครูเขียนสูตรโครงสร้างมา แบบนี้นะคะ ซึ่งครูไม่บอกว่ามันเป็นวิตามินอะไร A B D C E E F G เนี่ยนะคะ ครูไม่บอกว่ามันเป็นวิตามินอะไร แต่ครูถามว่าวิตามินชนิดนี้สามารถ ละลาย น้ำได้หรือไม่ เป็นคำถามเนาะ สิ่งแรกที่เราต้องสังเกตเลย มีพันธะไฮโดรเจน ขออภัยค่ะ มีพันธะไฮโดรเจนบอนด์เยอะหรือไม่ มีพันธะไฮโดรเจนบอนด์อยู่ หนึ่งตำแหน่ง อ่า และมีพันธะที่ไม่มีขั้วอยู่เพียงแค่เท่านี้ แสดงว่า อ้าว ข้อที่หนึ่งแล้วค่ะ มีพันธะไฮโดรเจนบอนด์ แสดงว่ามันสามารถสร้างพันธะไฮโดรเจนกับน้ำได้ ก็คือละลายน้ำได้นั่นเอง ละลายน้ำได้นะคะ และพันธะไฮโดรคาร์บอน ของมันก็ไม่ยาว เพราะฉะนั้นแล้วโมเลกุลนี้สามารถละลายในน้ำได้ไหมคะ ละลายในน้ำได้นะคะ ละลายน้ำได้ อ่ะ มาดูอีกหนึ่งหัวข้อนะคะ แต่ถ้าครูเขียนแบบนี้ล่ะคะ อ่ะ แล้วมีพันธะไฮโดรเจนบอนด์ต่อต่อไปยาวมากๆ อันนี้เนี่ย ครูถามว่าโมเลกุลนี้สามารถละลายน้ำได้หรือไม่ ดูได้ง่ายๆเลย หนึ่ง พันธะไฮโดรเจนบอนด์ มีไหมคะ ไม่มี และมีแต่พันธะไฮโดรคาร์บอน ก็คือไม่มีขั้วยาวมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วโมเลกุลนี้สามารถละลายในน้ำได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ไม่สามารถละลายในน้ำได้ อ่ะ หรือถ้าครูเพิ่มตรงนี้มาให้เป็น โอ เอช ตรงนี้อาจจะเป็นพันธะไฮโดรเจนบอนด์ก็จริง มีไฮโดรเจนบอนด์หนึ่งตำแหน่งที่สามารถละลายในน้ำได้ แต่ไฮโดรคาร์บอนครูยาวเหยียดแล้วครูยังเขียนต่อไม่สุดอีกนะคะเนี่ย ยาวเหยียดแบบนี้เนี่ย แสดงว่า ไม่มีขั้วเยอะมาก เพราะฉะนั้นโมเลกุลนี้ก็ไม่สามารถละลายในน้ำได้เช่นเดียวกันนะคะะ เรามาดูต่อนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นในเรื่องของ เกลือแร่นะคะ เกลือแร่นะคะเป็นไอออนหรือสารประกอบไอออนิกที่จำเป็นต่อการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายเช่นเดียวกัน เช่นอะไรบ้างที่เราพบ เช่นแคลเซียม แคลเซียมนะคะ เป็น เกลือแร่ที่เป็นองค์ประกอบในกระดูก ใช้ในกระบวนการทำงานของกล้ามเนื้อ ระบบประสาท แล้วก็ช่วยให้เลือดแข็งตัวด้วยนะคะ ฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสก็จะช่วยเสริมสร้างกระดูกแล้วก็ฟันเนาะ โซเดียม ช่วยในเรื่องของระบบประสาท แมกนีเซียม ช่วยในเรื่องของอะไรคะ ระบบประสาทเช่นเดียวกัน ไอโอดีน อ่า อันนี้เรารู้อยู่แล้วคอพอกใช่ไหมคะ เหล็ก เหล็กก็คืออยู่ในรูปของ กล้ามเนื้อเนาะ โพแทสเซียม ก็การหดตัวของกล้ามเนื้อเช่นกัน และกำมะถันนะคะ อันนี้ก็เป็น เกลือแร่ที่จำเป็นต่อร่างกายทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งครูให้ความรู้คร่าวๆกับเรา เพราะว่าเราจะไม่เน้นถึงประโยชน์ของ สารอาหารต่างๆ แต่เราเน้นดูเป็นอย่างเช่นไขมัน เราสามารถดูเป็นว่าอันไหนเป็นกรดไขมันแบบอิ่มตัว กรดไขมันแบบไม่อิ่มตัวใช่ไหมคะอ่าเรารู้จักสารประกอบไฮโดรคาร์บอน รู้จักคาร์โบไฮเดรต โมโนเมอร์ของคาร์โบไฮเดรตก็คืออะไรคะ โมโนแซคคาไรด์ รู้จักไดแซคคาไรด์ โพลีแซคคาไรด์ โปรตีน เรารู้จักว่าโปรตีนเกิดจากกรดอะมิโนรวมตัวกันด้วยพันธะเพปไทด์ ดูจากกรดที่หมู่คาร์บอกซิล ดูจากเบสที่หมู่อะมิโน อ่า ต่อมา วิตามิน วิตามินแบบไหนละลายในน้ำได้ ต้องมีหมู่ ที่มีขั้วก็คือไฮโดรเจนบอนด์เยอะใช่ไหมคะ ไฮโดรคาร์บอนน้อยๆ แต่ถ้าไฮโดรคาร์บอนยาวแล้วมี ไฮโดรเจนบอนด์แค่ตัวเดียวก็จะไม่สามารถละลายในน้ำได้นะคะ ก็จะไปละลายในไขมันนั่นเอง หรือในหลักการของ Like Dissolve Like สิ่งที่มีขั้วละลายในมีขั้ว ไม่มีขั้วละลายในไม่มีขั้วนั่นเองนะคะ และสุดท้ายก็คือเกลือแร่ เกลือแร่ก็คือสารอาหารต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ซึ่ง สารอาหารที่เราเรียนมาทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่ไขมัน โปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน แล้วก็เกลือแร่นะคะ ล้วนเป็นสารอาหารที่สำคัญต่อร่างกายทั้งสิ้นนะคะอ่ะต่อมา ครูจะขอฝากแบบฝึกหัดเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อทดสอบความเข้าใจของเรา เพราะว่าถ้าผ่านไปเนี่ย เราจะทำไม่เข้าใจเนาะ กลับมาทำก็จะไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นต้องทำไปพร้อมๆกับการ เรียนไปด้วยนะคะอ่ะ เรามาดูค่ะ จงระบุว่าวิตามินที่กำหนดให้ต่อไปนี้ เปิดไปที่แบบฝึกหัดที่ สามจุดสาม เลยนะคะ ไปหยิบแบบฝึกหัดมาทุกคนนะคะ มาทำพร้อมๆกันค่ะ วิตามินที่กำหนดให้เป็นวิตามินที่ละลายในน้ำหรือไขมันเพราะเหตุใดนะคะ ตอบครูแค่ว่าละลายในน้ำหรือไขมันให้ถูกต้องแค่นั้นพอค่ะ เพราะเหตุผลเรารู้อยู่แล้วให้สังเกตที่มีขั้วกับไม่มีขั้ว มีขั้วก็คืออะไรไฮโดรเจนบอนด์ดูได้ง่ายๆเลย ไม่มีขั้วดูที่ไฮโดรคาร์บอน อ่า ดูที่ง่ายๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีขั้วเยอะ ไม่มีขั้วน้อยแสดงว่ามันละลายน้ำได้ ถ้ามีขั้วเยอะ แล้วไม่มีขั้วเนี่ยมันไม่เยอะมากนะคะ ก็คือ อ่า ครูเขียนหมายเลขหนึ่งกับสองนะคะ เพื่อเข้าใจง่ายๆเนาะ อ่ะ ถ้าหมายเลขหนึ่งเนี่ยมีหมายเลขสองไม่ยาวมากละลายในน้ำได้ แต่ถ้าหมายเลขสอง ยาว หมายเลขหนึ่งมีแค่หนึ่งตัว ละลายในน้ำไม่ได้นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเรามาดูไปพร้อมๆกันสิ ครูจะยกตัวอย่างข้อเดียวก่อนเลย เนี่ยแค่มองดูก็รู้แล้วค่ะ นี่เลยค่ะ อ่ะ ครูมองดูง่ายๆ เอาข้อง่ายๆก่อนเลยนะคะ ครูมองดูตรงนี้ก่อนเลยค่ะ อ่า ครูมองดูวิตามิน เค ก่อนเลยนะคะ วิตามิน เค ค่ะ ประกอบไปด้วยสารไฮโดรคาร์บอนตรงนี้ค่ะ ก็คือสารที่ไม่มีขั้วค่ะ ยาวมากค่ะ สารไม่มีขั้วยาวมากค่ะ ยาวมากค่ะ ยาวมากค่ะ จนไม่พบสารมีขั้วเลย เพราะฉะนั้น วิตามิน เค ละลายใน ไขมันนะคะ อ่า ต่อมา ยกตัวอย่างอีกตัวหนึ่ง อ่ะ ตัวนี้ละกันค่ะ ตัวนี้นะคะ จะพบว่าสารไฮโดรคาร์บอนนะคะ นี่คือสารไฮโดรคาร์บอนนะคะ ก็คือสารไม่มีขั้ว อ่า อันนี้คือบริเวณที่ละลายในน้ำไม่ได้ แต่นี่คือบริเวณที่มีขั้วละลายในน้ำได้ เพราะฉะนั้น ความไม่มีขั้วของมัน หรือสารไฮโดรคาร์บอนของมันไม่ยาว ไม่ยาวและความมีขั้วของมันก็มีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวิตามิน บี ละลายในน้ำนะคะ อย่าลืมว่าน้ำเนี่ยมีขั้วนะคะ สูตรน้ำเรารู้อยู่แล้ว เอช ทู โอ อ่า มีขั้วเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นครูฝากแบบฝึกหัดที่ สามจุดสาม นะคะ ไปทำให้เราเขียนมาว่าวิตามิน บี หก บี สาม เค แล้วก็ อี เนี่ย อะไรละลายในน้ำ อะไรละลายในไขมันนะคะ ต่อมาค่ะ แบบฝึกหัดที่ สามจุดสี่ มันเป็นกรณีเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นต่อกันไปเลยง่ายๆเลยค่ะ จากโครงสร้างที่กำหนดให้จงระบุว่าสารแต่ละชนิดต่อไปนี้ละลายในน้ำได้หรือไม่ อ่า ใช้หลักการอะไรลูก Like Dissolve Like นะคะ ก็คือ มีขั้ว ละลายในมีขั้ว ไม่มีขั้ว ละลายในไม่มีขั้ว สิ่งที่เหมือนกันมักจะอยู่ด้วยกัน อันนี้คือหลักการของ Like Dissolve Like เรามองแล้วเราก็รู้ได้ง่ายๆเลยค่ะ เขาถามว่าอะไรคะ ละลายในน้ำได้ เพราะฉะนั้นละลายในน้ำได้ เราต้องมองหาสิ่งที่มีขั้วก่อนเลยค่ะ อ่า ครูเห็นแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นมีขั้วตั้งหนึ่ง มีขั้วตั้งสอง เพราะฉะนั้นหมายเลขเก้าเลยค่ะ ละลายในน้ำได้ ง่ายไหมคะ ง่ายมากเลยนะคะ แบบฝึกหัดที่ สามจุดสาม และ สามจุดสี่ เราสามารถทำเองได้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอฝากแบบฝึกหัดนะคะ ข้อ สามจุดสาม และ สามจุดสี่ เนาะ ให้นักเรียนไปทำนะคะ เพราะว่าคลิปสอนเนี่ยมันไม่ยาวนะคะ เราก็ทำในคาบไปเลยนะคะ เป็นการทบทวนนะคะ และ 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 ห้ามลืมเด็ดขาดเลยค่ะ นอกจากความเป็นขั้ว ไม่ใช่ข้าวคั่วนะคะ ความเป็นขั้วที่ดูจากพันธะไฮโดรเจนบอนด์แล้ว สิ่งที่จะสามารถละลายในน้ำได้ อ่า อันนี้เรียนไปแล้วตั้งแต่เรื่องพันธะเคมี สิ่งที่จะสามารถละลายในน้ำได้คือ ประจุ อ่า ทำไมครูต้องเพิ่มคำว่าประจุมาด้วย เพราะอย่าลืมค่ะ เมื่อมันแตกตัวแล้วเกิดเป็นประจุบวกกับประจุลบ สารอะไรคะ อิเล็กโทรไลต์ใช่ไหมคะ มันจึงสามารถละลายในน้ำได้ ครูต้องพูดมาเพราะว่าเดี๋ยวนักเรียนจะลืมนะคะ เพราะว่ามองไปเนี่ยครูเห็นเลยว่ามันมีความมีประจุเกิดขึ้นมา นั่นก็คือบริเวณไหนคะ บริเวณนี้นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ มีประจุบวกและประจุลบเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นตอบได้เลยค่ะ สารสามละลายน้ำได้ อ่า หลักการคิดง่ายๆนะคะ อย่าลืม ละลายน้ำได้หนึ่ง มีขั้ว มีขั้วดูจากไฮโดรเจนบอนด์ สอง มีประจุ แตกตัวเป็นประจุบวกและประจุลบนั่นเองนะคะ อ่า สาม ไฮโดรเจนบอนด์ต้องน้อยด้วยนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ ไฮโดรคาร์บอน ครูพูดผิด ไฮโดรคาร์บอน ต้องน้อยนะคะ อันนี้ก็คือสารที่สามารถละลายในน้ำได้ อ่ะ เราลองไปทำดูนะคะ แล้วครูจะมาเฉลยทดสอบความเข้าใจของเราอีกทีนึงนะคะ สำหรับคลิปในเรื่องของสารอาหารเราก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ครั้งหน้าเราจะขึ้นในเรื่องของโพลิเมอร์เล็กๆน้อยๆ ให้เรารู้จักว่าโพลิเมอร์คืออะไร โมโนเมอร์คืออะไร และมีสารอะไรบ้าง พวกโฟมพลาสติกเนี่ยมันเกิดมาจากโพลิเมอร์ชื่ออะไรนะคะ สำหรับวันนี้ส่งการบ้านที่ Google Classroom เช่นเดิมนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน